แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพี่ขายอะไรครับคุณพี่
ผัดไทยขนมครกครับ
ผัดไทยขนมครก
ครับ
แสดงผัดไทยใส่ขนมครกเหรอ
ไม่ครับสองอย่างอัน
กินปากเนี่ย
อ๋อสองอย่างอ๋อ
เดียวกัน
แล้วคนไหนทำผัดไทยครับ
คนนี้ครับ
คนนี้ค่ะ
เอาคนนี้
คน
คนนี้
จ้า
งามๆ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อยายมาค่ะ
ยายมา
จ้า
แล้วไม่ไปเหรอครับ
มาไปครับ
ไม่ไปค่ะ
เอามาอย่างเดียว
มาอย่างเดียว
มาตลอดเลยค่ะ
แล้วคนข้างๆนี่น้องชายปะ
น้องครับน้องเอเลีย
น้องจ้า
น้อง
ใช่ค่ะน้องชาย
หลอกเขาเปล่าเนี่ย
จ้า
นี่คือ
ขนมครกค่ะ
ขนมครกยายมานะฮะ เป็นขนมครกโบราณหรือทันสมัยเอ่ย
ครับโบราณครับ
โบราณค่ะ
อ๋อเพราะนั้นคนโบราณก็จะเหมาะที่จะกินนะฮะ
ครับคนทำก็โบราณอยู่
จ้า
โอ้คนทำก็โบราณ <laughs> พูดเอง ผัดไทยนี่โอ้โห แสดงว่ายายมาทำคนเดียวนี่
จ้าทำคนเดียวค่ะ
โอ้เก่งมากเลย
จ้า
นะฮะ
จ้าเก่ง
เป็นไงขายดีไหมช่วงนี้
ขายดีค่ะ
ขายดีเนาะ
จ้า
แล้วปกติยายมาทำอะไรอ่ะ
ก็ไปขายขนมนี่แหละไปตามตลาดนัดค่ะ
อ๋อขายตามตลาดนัดตอนนี้มาปักหลักเลย
จ้าตอนเช้าตอนเย็น
ครับ
วันนี้มันเป็นวันหยุดค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเมื่อรืนก็มาเป็น3 วันติดกันเลย
พรุ่งนี้มา มะรืนมาแล้วมาเรื่อง
จ้า ค่ะ
ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มานะ
เมื่อเรื่องไม่ได้มาค่ะ
เอ๊ะแล้วคนนี้ทำไมผมสั้นน่ะ
โอ้ยนักเรียนเนาะตัดมาใหม่ครับ
ได้ผู้บ่าวนักเรียนค่ะ
ผู้บ่าวนักเรียน
จ้า
ในผู้บ่าวนักเรียนมาเป็นแฟนนะฮะ
จ้า
ได้
นะถ้าใครชอบเผือกก็กินไส้เผือก
ครับ
ใครชอบข้าวโพดก็กินข้าวโพดใครตัวหอมหรือว่าตัวเหม็นหรือยังไม่หอมเนี่ยก็กินไส้หอมนะ
จ้า
ครับ
ถ้าใครไม่มีอะไรสักอย่างนะฮะก็กินไส้รวมนะจะได้มีให้ครบนะ <laughs> ใหญ่มาขำ <laughs> อ่ะบ๊ายบายครับยายมาขอให้ขายดีนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะ